นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่แตงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ครูผู้ควบคุมจำนวน สิบห้า คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดโครงการค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านวิชาการ ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านวิชาการนะคะจากคำกล่าวรายงานของ คณะผู้จัดนะคะก็เห็นว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่แตงของเราให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาของนักศึกษาและผลสัมฤทธิ์ ในการเรียนของนักศึกษานะคะ ค่ายวิชาการนี้เราจะจัดทุกภาคเรียนนะคะทุกภาคเรียน เพราะว่า นักศึกษาของเรานะคะในตรงครูแพทย์ต่างเยอะแยะมากมายคุณครูก็อาจจะ สอนให้พวกเราไม่เต็มที่ และเราก็มี การศึกษาแบบออนไลน์ด้วยก็ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ค้นคว้าด้วยตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วันนี้นะคะเราทำให้วิชาการวิชาบังคับ เพื่อ ให้นักศึกษา ได้ เรียนรู้ได้เข้าใจวิชาหลักของเราให้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเราจะสอบในวันที่สิบหก สิบเจ็ดกันยายนคืออาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าก็ขอให้ทุกคนมาสอบนะคะการสมควรแล้วจะขอเปิดการอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านวิชาการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่แตงณบัดนี้ค่ะ
ของเราทุกท่าน ชื่อเราครูเงาฉายละหงนะคะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับม.ต้นค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเรียนผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านนะคะปราศึกษาประถมค่ะ ชื่อนางสาวสุวรินทร์หนึ่งแก้วค่ะสอนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายภาคเรียนวิชาศิลปศาสตร์ฟิสิกส์ ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะครูชื่อนางสาวชมพิชาชัยชนะนะคะ ชื่อเล่นว่าครูอาร์มนะคะวันนี้จะมา ให้ความรู้ในวิทยาศาสตร์ระดับม.ปลายค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชื่อนางฤพรบุญตาปินนะคะ มาให้ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์มัธยมตอนต้นค่ะ
เรียนผู้อำนวยการนะครับครูแล้วก็ นักเรียนทุกคนนะครับ ผมชื่อธนรัตน์ชัยนะครับ สอนวันนี้ได้ทำการสอนวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ
ครับ มต้นสองห้องนะครับ เดี๋ยวตามครู ไกลๆเดี๋ยวครับ อ่ามประถมประถมตามอาจารย์นะครับตามก็จะมานะครับประถมประถมนะครับ ต้นตามครูยังไงนะครับตามครูยังไง
ตามไป สวัสดีค่ะลูก
ผมมออะไรมอต้นมอต้นเดี๋ยวฟังแม่
อ๋ออย่างเยอะ มอต้นต่อที่เลย ยังไม่เปิดมอปลายเลย
อันนี้ไว้ไหนค่ะ
โอ้แม่นี่หรอแจกแจก
แรงไม่
เอาสอง